ครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ แทรกอะไรบ้าง แทรกภาพหมุนนะครับ แล้วก็มีการทำลิงก์รูปภาพนะครับ แล้วก็มีการใส่ counter อีกสามขั้นตอนตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ เดี๋ยวเอาแบบภาพหมุน ภาพหมุนก่อนเนาะ ง่ายที่สุดละ นักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะฮะ อย่าลืมว่าเปลี่ยนแถบเป็นแทรกด้วยนะครับ และก็มีคำว่าอะไร ภาพหมุนใช่ไหมครับ ภาพหมุนตรงนี้ นักเรียนก็คลิก สมมติว่าครูคลิกภาพหมุนตรงนี้นะครับ อ่าปุ๊บ และเขาก็จะให้เราทำอะไรครับ เพิ่มภาพรูปภาพ สมมติว่าเรามีแกลเลอรี่รูปภาพนะครับ ครูก็คลิกเพิ่มรูปภาพ จากนั้นแล้วเขาจะให้เราอัปโหลดรูปภาพใช่ไหมครับ นักเรียนก็เลือกอัปโหลดรูปภาพนะครับ ครูก็จะทำการอัปโหลดรูปภาพ สมมุติว่าครูมีรูปภาพประมาณนี้ มีสองรูปนะครับ สมมติว่ามีแกลเลอรี่รูปภาพสองรูปเนาะ จากนั้นแล้วก็กด Open จริงๆมันใส่ได้หลายรูปนะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่าง มีสองรูปละ มีสองรูป ยังไม่เสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องไปที่อะไร ฟันเฟืองตรงนี้เพื่อตั้งค่าให้รูปมันเป็นแบบสไลด์ใช่ไหมครับ นักเรียนก็คลิกตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ การตั้งค่า แล้วก็เราก็ต้องคลิกว่าให้มันเริ่มอัตโนมัติ มันก็จะเริ่มอัตโนมัติ เวลาใครที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราเนี่ย มันก็จะเริ่มแสดงเลย ความเร็วล่ะทำอย่างไรนะครับ อยากให้มันช้ามาก มันก็จะมีการกำหนดความเร็วมีอยู่สี่ช่วงนะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนครับ สมมติว่าครูจะเอาแบบเร็วอย่างเนี้ย เร็วไปก็เวียนหัวเนาะ <laughs> นะครับ ก็เอาแบบแล้วแต่นักเรียนนะครับ สมมติว่าครูให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็กดแทรกไป แทรกไปปุ๊บนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เวลาบันทึกหน้าจอมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครก็พร้อมก็ทำตามด้วยก็ได้นะครับ อ่า มาละ วิธีการก็เราก็สามารถที่จะ จริงๆมันขยายได้เนาะ แต่ถ้าครูขยายแล้วมันจะช้า เดี๋ยวนักเรียนก็ไปปรับเอาเองนะครับ ครูขอขยับมาที่ตรงกลางก่อนครับ และก็มันจะมีไอคอนเล็กๆจุดเนี้ยก็หมายความว่ามีอยู่ด้วยกันสองรูป พอครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการเปลี่ยนแปลง และครูจะนำเสนอให้คนอื่นเขาเห็น ก็เหมือนเดิม ก็คือนักเรียนจะต้องกดปุ่มเผยแพร่นะครับ กดปุ่มเผยแพร่นะครับ และจะมีหน้าจอแสดงอยู่สองจอ ซึ่งเปรียบเทียบนะครับว่าคุณได้เผยแพร่ล่าสุดทางขวามือเนาะ อดีตใช่ไหมครับ ที่เราได้เผยแพร่ล่าสุด แล้วก็ปัจจุบันคือฉบับร่างที่เราทำการเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มันก็จะแสดงให้นะครับ เมื่อมันแสดงผลปรากฏออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของครูมันจะช้านิดนึงเพราะว่า แคปหน้าจอนะต้องขออภัย ของนักเรียนถ้ามันแสดงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนก็กดเผยแพร่เลยนะครับกดปุ่มเผยแพร่นะครับ เมื่อกดปุ่มเผยแพร่ปุ๊บมันก็จะไปหน้าเว็บของนักเรียนใช่ไหมครับนักเรียนก็ไปคลิกที่ปุ่มสามสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมข้างๆเผยแพร่นะ แล้วก็เลือกดูเว็บไซต์ดูตัวอย่างเว็บไซต์ของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยมาละครับ อ่านี่ฮะ ครูก็ล่าสุดก็ประมาณนี้ครูก็จะกดเผยแพร่นะครับเห็นไหมตัวอย่างนี่เห็นไหมนะครับ อันนี้คือภาพหมุนนะครับ ครูต้องกดเผยแพร่ก่อน อ่าเผยแพร่แล้วก็ถ้าจะดูตัวอย่างก็เมื่อสักครู่นี้ครับคลิกที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ อ่าคลิกที่ ปุ่มด้านข้างตรงนี้แล้วก็ เป็นไงครับ เลือกเมนูที่สามใช่ไหมครับดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่นั่นเอง ครับ โอเคเนาะ นะครับประมาณนี้จริงๆแล้วมัน เนี่ยฮะดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ ไม่ยากเลยครับถ้ารู้ขั้นตอนแล้วก็ถ้าเราไม่ทันในคาบเรียนก็ครูก็จะพยายามบันทึกหน้าจอไว้เนาะอาจจะมีเสียงอะไรที่มันแทรกแซงบ้างต้องขออภัยด้วย นะครับ ก็แล้วแต่ห้องไหนที่ได้เรียนแล้วก็ครูก็จะบันทึกไว้นะครับ อ่าก็รอสักครู่หนึ่งนะครับค่อนข้างจะ overload นิดนึงเพราะถ้าบันทึกหน้าจอก็จะประมาณนี้ พอดีใช้เครื่องโน้ตบุ๊กนะฮะมันก็เลยจะช้านิดนึงนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ของนักเรียนน่าจะแสดงผล เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็จะแสดงรูปที่เป็นภาพใช่ไหมครับ เนาะเราบอกให้รอเราก็ต้องรอนะครับ ก็จะแสดงรูปที่เป็นรูปภาพที่อยู่ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น สไลด์สไลด์ใช่ไหมครับ อ่าโอเคประมาณนี้เนาะถ้าสมมติว่าเราเห็นละมันก็จะ แสดงสไลด์ให้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวนักเรียนก็ดูตัวอย่างของนักเรียนนะครูขอ ขอปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับจะได้ไม่ overload นะครับ ก็มันก็จะแสดงภาพสไลด์นะครับเลื่อนไปใช่ไหมฮะ อ่ะโอเค ต่อไปนะครับ ใส่อะไรอีก ใส่อ่าทำลิงก์นะครับรูปภาพนะครับลิงก์รูปภาพทำอย่างไรนะฮะ ลิงก์รูปภาพสมมติว่าครูต้องการที่จะทำรูปภาพ รูปภาพเป็นเมนูลิงก์ไปยัง คลิกไปเพื่อที่จะไปหน้า หน้าอื่นๆเช่นมีหน้าแกลเลอรี่หน้าโปรไฟล์หน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าครูคลิกตรงนี้นะ Layout ที่เป็นรูปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำเมนูใน Canva เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับ ก็คลิกตรงบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลด อัปโหลดรูปนะครับ สมมุติว่าครูทำเป็นเมนูลิงก์ไปเนาะ เดี๋ยวขอใส่เพิ่มไปก่อนเนาะ มันจะได้ดูแบบ มีอะไรอะไรนะครับ เราสมมติว่าเราไปออกแบบมาเลย อันนี้น่าจะเป็นเมนูโปรไฟล์ของเรา อันนี้เป็นเกียรติบัตรของเราอะไรก็ว่าไปสมมุตินะนะครับ ผมก็จะใส่ไปก่อน จากนั้นทำอะไร เมื่อเราแทรกรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็คลิกตรงรูปนะฮะ อันนี้คือการทำรูปให้มันเชื่อมโยงไปยังหน้าอื่นๆ และนักเรียนจะเห็นตัวที่เป็นแบบ ลิงก์ตรงนี้เนาะ เนี่ยเป็นตรงกลางเลยตัวนี้นะฮะ นักเรียนก็คลิกแล้วก็เลือกหน้าที่นักเรียน อย่างครูจะต้องการเชื่อมไปยังหน้าที่เป็นชื่อหน้าเว็บว่าเกี่ยวกับเนี่ย นะครับ แล้วก็กดใช้แค่นั้น เสร็จ นะครับ หรือว่าถ้าเรามี ออยากจะลิงก์ไปยังหน้าเว็บอื่นๆ นะครับ ก็กดใช้ เรียบร้อย ตัวนี้มันก็จะถูกเชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บของครูนะครับเนี่ยฮะนะครับ อีกครั้งนะครับ ก็คือคลิกที่รูปก่อน แล้วก็เลือกลิงก์ตรงนี้นะฮะ นะครับ ก็มาดูว่าอ่ามันมีให้เลือกไหมที่ใน ในไซต์ของเราเนาะ อันนี้ครูเลือกหน้าเกี่ยวกับไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไม่ใช้ก็ลบไปแค่นั้น ลบก็เลือกใหม่นะฮะ อ่ะ มันก็จะมีหน้าโครงการ สมมติเปลี่ยนเป็นหน้าโครงการก็ได้อ่ะ แล้วก็คลิกใช้นะครับ นี้นะครับ ก็เรียบร้อย แล้วตรงนี้ คลิกที่รูปเพื่อที่จะลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นบ้างล่ะ ก็ลบ สมมติพิมพ์เป็น อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ที เอช ก็เลือกใช้แค่นั้นนะฮะ เสร็จละ ประมาณนี้ อันนี้คือการ ทำลิงก์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ให้ดูไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราพอได้ไอเดียแล้วก็เราทำ ส่วนสุดท้ายครับ การใส่ counter นะครับ การใส่ counter นะ ก็เราต้องคลิกที่แท็บใหม่ก่อน คลิกที่แท็บใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์คือ H I T W E B R C O U N T E R dot counter เนี่ยนะอ่า dot com นะฮะ hit web counter dot com ตัวนี้ครับ hit web counter dot com h i t w e b c o u n t e r dot com นะครับ จากนั้นแล้วก็กด enter ลงไป h i t w e b c o u n t e r dot com นะ เดี๋ยวครูลองกด enter แป๊บหนึ่ง มันจะพาไปยัง free counter ก็คือตัว counter สำหรับนับจำนวนผู้ชมเว็บไซต์ใช่ไหมครับ นับจำนวนผู้ชมเว็บไซต์นะครับ อ่า นับจำนวนผู้ชมเว็บไซต์ตรงนี้นะฮะ นักเรียนก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะลูก เลื่อนลงมาก่อนนะครับ เลื่อนลงมา ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นักเรียนก็เลือกเคาน์เตอร์ที่มันเหมาะสมกับเว็บไซต์ของเรา ใช่ไหมครับ อ่า ครูก็เลือกมาสักหนึ่งอันก่อน สมมติว่าครูเลือกเว็บไซต์ อ่า เคาน์เตอร์ตัวนี้นะฮะ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรต่อ ก็เลื่อนลงมาด้านล่าง หลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกปุ่ม get your counter code นะครับ get your counter code ตรงนี้นะฮะ อ่า get your counter code คลิกเข้าไป มันจะทำการ generate ก็คือทำการสร้างโค้ดซึ่งเป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราจะต้องทำการคัดลอกทั้งหมดนะฮะ นักเรียนจะต้องคัดลอกทั้งหมดนะลูก คัดลอกห้ามตกหล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ คัดลอกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ Ctrl C ไปก็แล้วกัน Copy ไป Ctrl C ไปละ สลับมายังหน้าเว็บของเราครับ สลับมายังหน้าเว็บของเรา จะมีคำว่าแทรกใช่ไหมครับ เมนูแทรก และมีคำว่าฝังตรงนี้ ฝังตรงนี้นะฮะ ทางขวามือเห็นไหม แทรกแล้วเลือกฝังนะแทรกแล้วเลือกฝัง ฝังอะไรล่ะ ฝังโค้ดครับ ใช้ ยู อาร์ แอล ไม่ได้ เราจะฝังโค้ดครับ ฝังโค้ด อ่า ฝังโค้ดปุ๊บ ก็เอามาวาง เวลาเราไปเจอโค้ดอะไรสวยๆ เราก็สามารถเอามาฝังโค้ดใน Google ได้นะครับ เอามาให้หมดนะ เสร็จเรียบร้อยทำไงต่อ ก็กดปุ่มถัดไปนะ ฝังเรียบร้อยกดถัดไปปุ๊บ มันก็จะทำการแสดงนะครับ แสดงอะไร แสดงตัวอย่าง เคาน์เตอร์นะครับ มันก็จะเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปใช่ไหมครับ เนาะ นับจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ว่าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ รอจนกว่าของนักเรียนน่าจะปรากฏเป็นตัวเลขละ นักเรียนก็กดแทรกไปเลยนะครับ อ่ะมาละเห็นไหม มาเรียบร้อยนะครับตัวเลขตัวนี้แล้วก็กดปุ่ม แทรกนั่นเองครับ มาละ ตรงนี้ ตัวเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เนาะ counter code ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่นักเรียนก็ปรับย่อลง เวลาเราปรับเวลาเราทำอะไรเนี่ยมันก็จะนับให้เห็นไหมตอนนี้มีผู้ชมเข้ามาสามคนละนั่นคือเราเราเราและเรานะฮะสามคนละ อ่ะก็ปรับนิดหนึ่ง โอเค ครับ พอสิพอสินะ อ่ะ ครับนิดนึง เครื่องมันช้านะเพราะว่าครูบันทึกหน้าจอนะครับ อ่ะประมาณนี้ มาห้าคนแล้วเนี่ย มาถึงครูครูป๊อปห้าคนเนี่ยเข้ามาดูแล้วเนี่ย ก็ปรับตามความเหมาะสมนะลูกก็เราจะเห็นว่าในบางเว็บไซต์ก็จะมีคำว่าเพิ่มข้อความนะเราอาจจะเพิ่มกล่องข้อความไปว่า จำนวนผู้ชมขณะนี้อย่างนี้นะครับเราก็เอามาใส่ ตรงนี้นะครับ ปรับได้เนาะขยับไปซ้ายขวาได้หมดเลยคือการวาง layout นั่นเองนะครับ ของนักเรียนก็อาจจะแทรกกล่องข้อความนะ ของครูมาละแล้วก็ครูอาจจะพิมพ์ จำนวนผู้ชมขณะนี้ก็ว่าไป นักเรียนก็ปรับให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ให้มันตรงกับตัวเคาน์เตอร์เราก็ได้หรือว่าจะเลื่อนให้มันไปอยู่ด้านบน ตัวเคาน์เตอร์ก็ได้นะฮะ อาจจะปรับให้มัน ขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้ เนาะเราก็ปรับฟอนต์แล้วแต่นักเรียนฮะว่าเราอยากได้ ฟอนต์อะไรนะครับ